สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ขวัญข้าวจะมาสอนวิธีเขียนคิ้วยังไงให้มัดใจผู้นะคะ อุปกรณ์ก็มีนี่เลยค่ะ ดินสอเขียนคิ้ว เลือกสีที่เข้ากับสีผมตัวเองด้วยนะคะ หัวคิ้วเนี่ยเขียนให้ อ้วนๆฟุ้งๆอุยๆฟูๆเข้าไว้นะคะ ได้เทคนิคจากขวัญข้าวไปแล้ว อย่าลืมจดและจำแล้วก็นำไปใช้ด้วยนะคะ Bye sis.
อยู่เคียงกันได้แต่แนมเบิงบ่อาจสิเผยข้อความจากใจ เป็นเด็กยกเรื่องขี้แมงกะไซสิมีไผน้อสิมาสน ย้อนทุนน้อยๆสิบ่ค่อยวาสนาเฝ้าฝึกตนหาวิชาความรู้ ยังหวังสักวันสิมีคนเคียงคู่ฮักกัน ในโตตนอายขีดเส้นทางของตัวเองจนเจอแจ้ง เป็นนักแสดงเล่นบทบ่แม่นเจ้าของจนพบเธอโลกทั้งโลกอายเปลี่ยนแปลงเป็นนักแสดงเล่นบทชีวิตจริง
เป็นจังใดเนาะความรักอลหม่านต้านทานห้ามใจยังไงก็บ่ได้ฮักคนอื่นก็ต้องฮักตัวเองนำมีปัญหาใจจังสิบ่ตกตามมีเพร็พไว้แต่ก็เป็นเครื่องป้องกัน
ไป ไป เอ้า ขวัญเข่าเจ้าเป็นหยังคือบ่เต้น โอ้ย เสียลมณ์หมอซุมเฮาไปไปไป
ไปไปไป
อู้
บ่จำเป็นต้องใจดีกับทุกคนก็ได้
แห้งเด้อ ไป ยังไง
คนอื่นต้องฮักตัวเองนำปัญหา
ไป
ดื่มแล้ว
โอ้ย ผู้ชายจากกรุงเทพนี่มันหล่อฮ้าย หล่อๆจั่งซี้คือสิเปลี่ยนหมอนข้างบ่อย
อยู่เคียงกันได้แต่แนมเบิ่งบ่อาจสิเผยข้อความจากใจ
พี่สองคนเป็นแฟนกันเหรอครับ
ยังไม่ใช่แฟนกันหรอกครับ แต่พี่แค่แอบชอบพี่เขาเฉย
แล้วถ้าพี่ชอบเขาทำไมพี่ไม่บอกเขาล่ะ ขอบคุณครับ
เป็นแฟนกับเรานะ
ขอแค่เพียงสองเฮาได้คบกันสิผิดผีผิดไผนั้นบ่สนใจ ความฮักที่สวยงามบ่มีถูกบ่มีผิด เพียงแค่เฮา สองเฮาเข้าใจ แค่เปิดหัวใจยอมรับในสิ่งที่เป็นสร้างฝันแล้วไปด้วยกัน จะทุกข์จะสุขเรื่องราวร้อยพันแค่ปัญหา โอ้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 ยที่พร้อมก้าวไปด้วยกัน โอฮะโอฮะโอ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 ฮะโอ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 
เพร็พเดียวอยู่
เป็นจังใดเนาะความรักอลหม่านต้านทานห้ามใจยังไงก็บ่ได้ฮักคนอื่นก็ต้องฮักตัวเองนำมีปัญหาใจจังสิบ่ตกสางมีเพร็พไว้ติดตัวเป็นเครื่องป้องกัน เวลาห้ามใจตัวเองไว้บ่ได้ มีพกไว้บ่ใช่เรื่องน่าอายเป็นหยังมา ไผกะใส่เจ้าบ่ได้
พวกผู้สาวก็ต้องมี
กินได้กินดีทุกมือเด้อพี่น้องบ่ต้องยาน
ที่สุดแล้วนะป้องกันเชื้อ HIV
PrEP ติดเดียวเอาอยู่
พกไว้บ่ต้องอาย
ก่อนเกิดเหตุไม่คาดฝันเตรียมป้องกันไว้ก่อน
มีเพียงตัวเราดูแลตัวเอง เพร็พเดียวอยู่ เพร็พเดียวอยู่
PrEP จำไว้นะพวกผู้บ่าว
พวกผู้สาวก็ต้องมี
กินได้กินดีทุกมือเด้อพี่น้องบ่ต้องยาน
ที่สุดแล้วนะป้องกันเชื้อ HIV
PrEP ติดเดียวเอาอยู่
พกไว้บ่ต้องอาย
ก่อนเกิดเหตุไม่คาดฝันเตรียมป้องกันไว้ก่อน
มีเพียงตัวเราดูแลตัวเอง